บางคนบอกว่า จากหนาวมากระทบร้อน อันที่จริง ออสเตรเลียหนาว แต่ไม่ได้กระทบร้อนในเมืองไทย เมืองไทย มีฝนมาก โดยเฉพาะฝนโปรยลงมา เป็นละออง ซึ่งเป็นของแสลงสำหรับคนที่มีอาการภูมิแพ้ อย่างผมเป็นอันมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ ไอ้เชื้อที่มันได้มามันก็เลยกำเริบ ก็เลยทำให้ เจ็บคราวนี้เจ็บนาน เหมือนอย่างกับเพลง ที่เขาบอกเจ็บครั้งนี้เจ็บนานอะไรอย่างนั้นแหละนะครับ ตามปกติ พอผมมาถึง กรุงเทพ ผมก็จะต้อง รับประทานข้าวผัดเนื้อไข่ดาว ที่ อมรีแอร์พอร์ตโฮเทล เพราะว่า เครื่องของเรา มาถึงกรุงเทพนั้น ก็ประมาณราวๆ 5 ทุ่ม กว่าจะออกมาจากท่าอากาศยานได้ มันก็เข้าไปตั้ง2อย่าง แล้วก็เข็นของข้ามฟากมา พักนอนใช่ แทนที่จะกลับ บ้านกลับช่อง ก็นอนพักสักคืนหนึ่ง เพราะว่าจะได้นอนเร็วๆหลังจากที่กรำมาตลอด8 ชั่วโมง เช้าขึ้นก็ต้องรับประทาน แกงจืดวุ้นเส้น กับข้าวผัดเนื้อไข่ดาวเป็นประจำครับ ลูกแม่โพศพนั่นนะครับ ไปที่ไหน ขาดข้าวไม่ได้หรอก ไป เพิร์ธไปออสเตรเลีย ก็ได้ข้าวเล็กๆน้อยๆ ที่เพิร์ธนั้น วันแรก ไปรับประทานอาหารจีนที่เบอร์สวูดคาสิโน ทั้งแพง ทั้งไม่อร่อย แต่ต่อมา เราก็ ไปได้รับประทานอาหารไทย ซึ่งคนไทย2คนด้วยกัน ได้ไปลงหลักปักฐานอยู่ที่นั่น ร่วม20ปีแล้ว คนหนึ่ง เป็น purser ของการบินไทยคุณสมเกียรติ ไปเปิดร้านตั้งแต่ร้านเล็ก จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ร้านใหญ่ ซื้อ โชว์รูม เป็นของตัวเอง กว้างขวาง มีทั้ง store มีทั้งที่ จัดเลี้ยง มีทั้ง cellar ใต้ดิน พร้อมทุกอย่าง ครัวก็เป็นครัวใหญ่ ขนาด โรงแรม ลงทุนไปทั้งหมด ก็ราวๆ46 ล้าน เฉพาะการตกแต่ง จนกระทั่ง เรียบร้อย เป็นลักษณะ ไทยๆ เฟอร์นิเจอร์ตลอดจนเครื่องประดับ ตกแต่งนั้น จากเมืองไทยทั้งสิ้น มัณฑนากรก็เป็นคนไทย ก็หมดไปประมาณสักราวๆ10 ล้านครับ ที่ลงทุนมากนี่ ก็เป็นเงินที่ ได้จากการเก็บหอมรอมริบ แล้วก็ ขยายใหญ่ขึ้นทุกทีทุกที ประกอบกับ ธนาคารที่นั่น ดอกเบี้ยไม่แพง ดอกเบี้ยเสมอราวๆไม่เกิน 7% แล้วก็ให้กู้ระยะยาวด้วย ก็เลยทำให้การลงทุนที่นั่นได้ผลดี เพราะว่าเขาดู ถึง feasibility คือ ขีดความสามารถในการใช้เงินต้นและดอกเบี้ย รวมทั้งรายได้มาคิดคำนวณดู เมื่อเห็นว่าเป็นไปได้เขาก็ส่งเสริม ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตา จะรีดดอกเบี้ยแต่อย่างเดียว ก็เลยทำให้ คนไทย ที่มีร้านใหญ่ๆ2คนด้วยกันคุณสมเกียรติคนหนึ่งคือดุสิตไทย และ คุณจริน คุณจรินนั้น ก็มา ไล่เลี่ยกับคุณสมเกียรติ แต่อาศัยที่ตัวเองเนี่ยเคยทำงานโรงแรมทางด้าน Food and Beverage ก็มา ลง หลักปักฐาน เริ่มที่ซิดนีย์ แล้วก็ข้ามมาเพิร์ธ ในที่สุด เป็น ร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นอาหารไทย ในเมืองเพิร์ธ มีถึง2ร้านด้วยกัน ชื่อว่าบางกอกรีสอร์ทร้านหนึ่ง กับ ชื่อไทยคอร์เนอร์ อยู่ออกนอกเมืองไปหน่อย ประสบความสำเร็จทั้งสองร้านเขามีรางวัลที่เรียกว่า Golden Plate คุณจรินนี่คว้ามามากมาย ส่วนคุณสมเกียรติก็คว้ามาได้ เช่นเดียวกัน เห็นแล้วก็รู้สึก ชื่นชม ที่คนไทยของเราพังงาดขึ้นมา ในฐานะนักธุรกิจ ภัตตาคาร ที่มีชื่อเสียง อาหารที่ ขายไปนั่นนะครับ เป็นอาหารไทยรสไทยแท้ตามตำรับดั้งเดิม ทางคุณสมเกียรตินั้น มีแกงป่า มีปลาพวกปลานึ่งปลาสามรสต้มยำอะไรหลายต่อหลายอย่าง แกงป่าที่นี่เด็ดขาดจริงๆส่วนทางไทยคอร์เนอร์นั้นผมได้ลองรับประทาน ทอดมันปลา ไม่คิดมาว่า จะมีทอดมันปลาที่เหนียวนุ่ม แบบที่ผม เคยรับประทานทอดมันตามตำรับเดิม ขอเรียนว่า ในเมืองไทยเราในกรุงเทพเนี่ย หลายต่อหลายแห่ง ยังทำทอดมัน ไม่เหมือนตำรับเดิมอย่างที่ร้านไทยคอร์เนอร์ ได้ทำที่เมืองเพิร์ธ ผมก็เลย ไปให้สูตร หอยเชลล์ ผัด พิโรธ แล้วก็ตั้งชื่อว่าหอยสำออย เพราะว่าผู้ที่รับประทานนั้น น้ำตาซึมกันทุกคน แต่เป็นน้ำตาซึม เป็นน้ำตาแห่งความอร่อย ใครไม่รู้จะนึกว่าอะไรกัน มากินข้าวกัน กลับมานั่งเช็ดน้ำหูน้ำตาสั่งน้ำมูก ก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าหอยเชลล์นี่นะครับ หอยที่นั่นตัวเบ้อเร่อเลย ต้องผ่าครึ่ง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับรากผักชี กระเทียมพริกไทยเม็ด แล้วก็พริก ของเขารู้สึกว่า จะเป็นพันธุ์พริกกะเหรี่ยง เอามาปลูกขึ้นที่นั่นเม็ดโต แล้วก็เผ็ดจัด แต่ไม่หอมเท่าพริกขี้หนูของเรา ได้แต่ความเผ็ด ส่วนความหอมนั้นเราไปได้จากรากผักชี กระเทียมพริกไทย ก็พอ เป็นเครื่องแกง ที่ผัดหอย จนกระทั่ง เป็นหอยสำออยออกมาได้ ส่วนทางร้าน ของคุณสมเกียรติคือร้านดุสิตไทยนั้น ผมได้ไปเผยแพร่ ไข่คุณชาย คือไข่หัวไชโป๊หั่นแฉลบแฉลบ พริกชี้ฟ้า และ ใบโหระพา เพื่อรับประทานคู่กันกับแกงป่าเนื้อ แกงเนื้อที่ออสเตรเลียเนี่ย ถือได้ว่าเป็นเนื้อชั้นดีจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อทำเป็นแกงป่า มันอร่อยอร่อยได้รสได้ชาติ เมื่อเผ็ดหน่อยหนึ่งก็มีไข่คุณชาย เป็นเครื่องเคียง ทำให้ รสชาติของอาหาร ที่ร้านคุณสมเกียรตินี้อร่อยอร่อย มีความโอชะ เป็นที่ติดอกติดใจกัน สองร้านที่เพิร์ธนะครับถ้าท่านมีโอกาสไปอย่าลืมแวะไปให้ได้ ส่วนที่เบอร์สวูดคาสิโนนะ ถ้าใครเขาเลี้ยงก็ควรจะรับประทาน แต่ถ้าไม่มีใครเลี้ยง เราแวะไปหยอดเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรแล้ว สมมุติได้มาสักหน่อยก็ มากินข้างนอกดีกว่าอย่าไปกินตรงนั้นเลย อาหารจีนที่นั่นเป็นอาหารจีน ผสมผส เรียกว่าอาหารสำรวม แพงก็แพงแถมยังไม่อร่อยด้วย ไม่เหมาะแก่การที่จะไปกินไม่ขอแนะนำ ผมขึ้นเครื่องบินจากเพิร์ธมาซิดนีย์ ซึ่งใช้เวลาบินถึง4ชั่วโมงเศษ สุดแท้แต่ลม ถ้ามีลมส่งท้ายก็จะเป็นราวๆ3ชั่วโมงใกล้ๆ4ชั่วโมง ถ้ามี headwind คือลมปะทะทางด้านหน้าแล้วก็ต้อง4ชั่วโมงกว่า เพราะว่าบินจากตะวันตกไปตะวันออกเลยครับ เรียกว่าข้ามทวีป สายการบินที่เข้ามาร่วม Star Alliance กับการบินไทยคือ Ansett ซึ่งเดิมเป็นสายการบิน domestic ที่เป็นปึกแผ่นแล้วก็ค่อยขยายขยายออกมาจนกระทั่งออกไป อย่างนอกประเทศ ในตอนนี้ ก็มาร่วมกับ Star Alliance กับของเรา เครื่องบินนั้น ในประเทศมีแต่ชั้น ธุรกิจและชั้นประหยัด เขาเสิร์ฟอาหารเพราะว่าบินตั้ง 3-4 ชั่วโมงอย่างนี้ อาหารที่เขาเสิร์ฟนั้น เป็นอาหารที่อร่อยอร่อยมาก ก็เหมาะสมครับ ที่ ทำให้แอนเซตเนี่ย มีผู้นิยม มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยทีเดียว เป็นคู่แข่ง ที่ น่าเกรงกลัว กับสายการบินแห่งชาติ ของออสเตรเลียคือควอนตัสเป็นยิ่งนัก มาถึงซิดนีย์ผมก็รับประทาน บางเลนเจ้าเก่า แซลมอนแดดเดียว กับ ยำแอปเปิลเขียว นอกนั้นก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีข้าว ผัดกะเพราทะเล ข้าวผัดกะเพราเนื้อ เนื้อนั้นดีอยู่เสมอสำหรับในออสเตรเลีย ทำอะไรก็อร่อย ย่างเฉยๆจิ้มน้ำปลาพริกป่นก็อร่อยแล้ว เราจะทำแจ่วสดก็ได้เพราะว่า มันมีหอม หัวหอมนะครับ เป็นแจ่วพริกสดก็ใช้หัวหอมเนี่ยซอยเข้า แล้วก็พริก ใช้พริกป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลาดี มีมะนาวซึ่งลูกโต ที่เรียกว่าเลมอน ไม่ เปรี้ยวแหลมเหมือนอย่างมะนาวของเรา แต่ก็พอกล้อมแกล้มเข้าไปได้ใจผมนะอยากจะได้ ส้มมะขามด้วยซ้ำไป แต่ส้มมะขามนั้นไม่มี ตอนนี้ก็ได้เห็น ลูกชายผม โฆษณา ส้มมะขาม ที่เขาทำ sterilize ฆ่าเชื้อ แล้วก็บรรจุขวด อันนี้แหละครับ ส่งไปที่ ออสเตรเลีย เข้าได้อย่าง ไม่มีปัญหา นะครับเข้าไปได้เลยทีเดียว ทางออสเตรเลียเขาข้อจำกัดนี่มีอยู่มากอย่างที่ท่านรู้แล้ว แต่ถ้าส้มมะขามที่บรรจุขวดเรียบร้อยนี้ สามารถจะไปเพิ่มรสชาติ แกงส้ม ที่นั่นได้อย่างดี จากนั้นมาก็มาร้านเลมอนกราส ของคุณสิริกัญญา สุนทรศรีมะ ก็เนื้อย่างจิ้มแจ่ว ต้มยำหัวปลาแซลมอนพร้อมทั้งไข่ปลาแซลมอนด้วย แซ่บอร่อยอร่อยเหมือนอย่างกินกับในเมืองไทย ความที่ น้ำ ต้มยำมันอร่อย ผมก็เอาเครื่องกับพวกตะไคร้ออกมาซะก่อน ขอเรียนว่ามะกรูดใบมะกรูดนี่นะครับ ที่นั่นต้องเป็นใบมะกรูดแช่แข็งส่งไปจากเมืองไทย มันไม่หอมเท่าไหร่หรอก สู้ทางบ้านเราไม่ได้ แต่ก็ยังดี เอารสแซ่บเข้าว่า ตักข้าวใส่ลงไปทัพพีหนึ่ง แล้วก็ซดแม่ เหมือนกับมานั่งอยู่ในเมืองไทยเลย นั่นเป็นอาหาร ที่ซิดนีย์ที่ได้ไปรับประทาน ที่พูดมาก็ให้ท่าน ทราบไว้ ว่าถ้าไปซิดนีย์ไปเพิร์ธ ท่านจะไปรับประทานอะไรที่ไหน ยังมีร้านอาหาร ที่เป็นร้านอาหารทะเลอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งขอยกเอาไว้ยังวันนี้ยังไม่พูด แต่จะไปพูดเอาในครอบจักรวาลดีกว่า เพราะร้านนี้ ตั้งมาถึง5ชั่วคนแล้ว ตั้งแต่ปู่ทวด มาจนกระทั่งถึงโหลน เหลนนะมีลูกออกมาเป็นโหลนแล้วครับ เพราะร้านนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่ในสมัยราวๆรัชกาลที่2จนกระทั่งถึงปัจจุบัน รัชกาลที่2บ้านเรานะครับ ทีนี้มาถึงเมืองไทย กินอะไรบ้างล่ะ เสียงแหบเสียงแห้งเนี่ย ก็กินได้ เพราะว่าไม่ได้เป็น โรคเกี่ยวกับเรื่องท้องเรื่องไส้ ก็มีร้านอาหารบ้านสร้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ปลาแรดครับเขาใช้ปลาทับทิม ทำอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ฝีมือของ หัตถกร ของเขาดีอยู่แล้ว เมื่อเอาปลาทับทิมมาทำอาหาร มันก็อร่อยนอกจากนั้นยังมีของแซ่บๆอีกมากมายเหมาะสำหรับแก้หวัดในฤดูฝน ถ้าท่านไปตามถนนติวานนท์นะครับ มุ่งหน้าออกไปทางสะพานนวลชวี คือเลี้ยวมาทางปากเกร็ดห้าแยกปากเกร็ดเลี้ยวออกไปขึ้นไปทางเหนือ พอเห็นปั๊มบางจากท่านก็จะเห็น หมู่บ้าน ปากทางเข้าหมู่บ้านครับทางซ้ายมือนะ ที่ตรงนั้นน่ะ เข้าใจว่าชื่อหมู่บ้านอะไรทองอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้ แต่อยู่ติดกับปั๊มบางจากเลยครับ เป็น ร้านอาหาร ที่ เปิดโล่ง รับลมสบายๆ ยิ่งเวลาฝนหายอากาศตอนนั้นจะ น่านั่งเป็นอย่างยิ่งครับ บ้านสร้างอย่าลืมนะครับ แล้วก็ได้ไปรับประทานโตเป็ดย่าง เลี้ยง พวกเกาหลีครับ พวกสายการบินเกาหลี ที่โตเป็ดย่างกินกันอร่อยอร่อย เพราะว่าเกาหลีนั้น กินเผ็ด กิมจิของเขานั้นก็เผ็ดจนกระทั่งคนที่ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ต้องระย่อท้อถอย ร้านผู้พันแป้ง ก็แวะเข้าไปรับประทาน ข้าวต้ม รับประทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้า สดอะไรมันร้อนๆแล้ว มันโล่งคอดีครับ นี่ก็ เป็น อาหารที่ผมได้ไปรับประทานในรอบนี้นะ วิเศษไก่ย่างก็เช่นเดียวกัน ก็ไปรับประทานเป็นประจำ คือหันหน้าไปไหนมาไหนไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปวิเศษไก่ย่าง ถือได้ว่าเป็นข้าหลวงเดิมเลยทีเดียว ของเขาอร่อยทุกอย่าง ถ้า เรามี อาการเสียงแห้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าไม่ซด หยวนโลหม้อไฟมัสยาแล้ว ก็มีของดีอีกอย่างคือ เป็ดตุ๋นมะนาวดองโอ้โห อันนี้คล่องคอ แล้วก็เสียงที่มันแหบแห้งเนี่ยค่อยๆกลับคืนมายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แท็กซี่แท็กซี่พาเที่ยวกรุงเทพหน่อยเที่ยวแบบทั่วๆเลยนะไม่ทั่วไม่จ่ายตังค์
รับรองทั่วแน่นอนพี่ เพราะผมมีหนังสือ Amazing กรุงเทพที่ซื้อจากปั๊มเชลที่ร่วมรายการในราคาพิเศษเพียง 90 บาท เป็นหนังสือเล่มแรกเล่มเดียวเลยนะที่เชลเนี่ยเขาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพทุกซอกทุกมุมพร้อมแผนที่เดินทางเวลาเปิดเวลาปิดแถมซื้อตอนนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแพ็กเกจทัวร์เอื้องหลวงอีกด้วยนะพี่
อืม เหรอ เอองั้นไปปั๊มเชลแทนน้อง
โอ้ยไม่ต้องไปแล้วเดิน2 ก้าวก็ถึงแล้ว
เออลงลงลงเปิดล็อกเปิดล็อก
เปิดตั้งนานแล้วลงไปได้แล้ว
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น เป็นรายการเชลชวนชิม โดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์ ขอเชิญติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ